สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราก็จะมากับการสุ่มเกลือๆนะครับหลังจาก EP ที่แล้วที่เราเปิดสติกเกอร์ไปนะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ My Little Pony นั่นเองนี่ ก็เป็นการรีวิวแบบแนวคิคุเลยนะ ก็เป็นแอนิเมชันหรือเปล่า หรือเป็นแค่การ์ตูนนะ เป็นของฝรั่งนะครับ น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนะที่ดูนะครับ ก็เป็นการ์ตูนนะครับ เป็น น้องม้ายูนิคอร์นนะครับ ซึ่ง My Little Pony นี้ก็เป็นแบบขนมวอฟเฟิลบิสกิตรสนมนะครับ ซึ่งอันนี้กล่องละ 29 บาทซื้อได้จากเซเว่นซึ่งเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับ ผมออกตังค์ซื้อเองนะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย ซึ่ง นี่ที่ผมดูมาก็คือมันมี ฟิกเกอร์ Little Pony นะครับนี่ เป็นประมาณ 10 แบบให้สะสมนะครับ นี่เห็นไหมมีแบบลุ้นแบบ secret นะ ถ้าใครตามหากล่องสุ่มอันนี้ก็น่าโดนอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งใครเก็บของ สะสม Little Pony อันนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ดูตามกล่องก่อนนะ นี่ประมาณนี้แอปมีทั้งหมด 10 แบบนะ กล้องไม่โฟกัส นี่ก็เป็นม้ายูนิคอร์นนะครับ แล้วก็เป็นตามสีอะผมไม่รู้ว่าชื่อของน้องๆเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ อันนี้ลองนับดู2 4 6 8 มี 8 แบบอันนี้ แล้วก็เป็น secret นะ2ตัวก็เป็น 10 แบบนั่นเอง ซึ่งติดตามรายละเอียดที่นี่ครับ เป็นของลิขสิทธิ์แท้หน้านี้ดูนี่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าฟิกเกอร์มันจะน่ารัก หรือว่ามันจะออกไม่สวยอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะครับ นี่ข้างกล่อง บางทีกล้องมันก็อันนี้ไปนะ แสงแฟลชนะครับ นี่มีม้าตัวสีดำด้วยเท่นะเนี่ย อยากได้หมา <laughs> อยากได้ น้องม้าสายลุงนะครับ นี่ นะ10 แบบนั่นเอง ซึ่งผมยังไม่ได้แกะเลย นี่ ครับ เดี๋ยวเรามาแกะเลย ซึ่งแกะก็นี่ครับ ตรงด้านบนเลย มันจะมีรอยเป็นนิ้วมือนะ กดลงไปนะครับ นี่ มันจะดึงก็ได้แหละ แต่ว่าดึงก็ได้อะมันจะขาดหน่อย โอเคครับ นี่แกะละ ซึ่งกล้องอาจจะสั่นๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองจับก่อน นี่คือขนม นี่ รีวิวขนมกันไหม ลองรีวิวก่อนแล้วกัน มันกลิ่นนมนะ มันจะมีลายคล้ายไอ้นี่อยู่นะ คล้ายไอ้โคลามัดใช่ไหมเฮ้ย นี่ไง โอ้โห My Little Pony ไปหนึ่งนะ นี่ครับ ก็เป็นม้ายูนิคอร์นนะ อุ้ย มันเบลอๆนึง นี่ครับ ลองกัดดูก่อน คือมันไม่มีไส้นะครับ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นนมนะ อร่อยอยู่ กินมาแล้ว <laughs> กิน ไม้ยูนิคอร์นเฮ้ยไม้ยูนิคอร์นกิน อันนี้ตัวที่เท่าไหร่ครับตัวที่3นะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรกินมาแล้ว <laughs> ไม่ดราม่านะครับ ไม่ดราม่า มีไหมนี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวเดิมมาซ้ำ <laughs> โอเค เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อร่อยอยู่นะ ก็กล่อง 29 บาทนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ตามเซเว่นครับ แล้วก็ต้องลุ้นนะว่าเซเว่นไหนมันมีหรือไม่มีเนาะ โอเค เฮ้ย อันนี้ผมจับมาแล้ว เท่าที่สัมผัสดูตัวมันเล็กนะครับ โอเค ไป ดูเลย ชุบ เฮ้ย โอ้โห ไม้ใส่ลุง โอ้โห ยังสวย เฮ้ย จริงปะเนี่ย อยากได้สีลุงพอดีเลย นี่ครับ ว้าว ก็ไม่สีลุงสักเท่าไหร่นะ มีประมาณ 3-4 สีมั้ง เฮ้ย นี่มีสายฟ้าด้วย อย่า I am the Flash ถ้าใครมีหรือว่าใครซื้อก็ลองคอมเมนต์ได้นะว่าได้ตัวสีอะไรกันบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เดี๋ยวเราแกะดูกันแล้วกัน แกะอะไรวะ วับ เฮ้ย อ๋อ เป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับ ก็ตามเรทราคานะ 29 บาท อาจจะมีการตัดเกรดอะไรที่ ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ไม่สำคัญนะครับ ช่างมันแล้วกันนะครับ เอาไว้เก็บของสะสม ซึ่งผู้ปกครองสามารถซื้อให้ ลูกๆได้นะครับ เป็นการสุ่มนะ แต่ถ้าได้ตัวที่ไม่ได้ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่น่ารักไหมล่ะ นี่ ตัวก็เล็กอยู่นะ ถ้าเทียบกับมือนะครับ เล็กจัดเลย โอเค สว่างหน่อย นี่ครับ ตาม อันนี้เลย รูปมันเนี่ยตัวข้างบนเลยนะครับ นี่ได้แล้วนี่ครับ นี่ ซึ่งสามารถเอาไปฝากเพื่อนๆน้องๆกันได้นะครับ นี่ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับการมาสุ่มเกลือๆในโลกของความเป็นจริงนะครับ ซึ่งห่างหายกันไปนานก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน ไปแล้ว ฟิว Little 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 Pony ใช่ไหม เพลงมาเป็นอย่างนี้ป่ะวะ <laughs> เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย